สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบ็คโฮนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู Motor Grader คันนี้เป็น Caterpillar 140 H กำลังเกลี่ยหินอยู่ครับ ลักษณะงานจะเป็น งาน เกลี่ยหินนะครับ ดึงหินจากฝั่งนี้มาโยนไว้ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะไล่ความชื้นนะครับ หินคลุกค่อนข้างที่จะมีความชื้นนะครับ ก็เลยต้องดึงมากองไว้ฝั่งนี้เพื่อที่จะ ไล่ความชื้นนะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็น หินโม่มวลรวมนะครับ หินโม่เหล่านี้จะได้รับความเห็นชอบจาก กรมทางหลวงแล้วนะครับ ถ้าในภาษาบ้านๆก็จะเรียกว่าหินคลุกนะครับ มาแล้วครับเกรดเดอร์ รอบนี้ได้ทำการดึงหิน ไปกองไว้นะครับ กองไว้ทางฝั่งซ้ายมือครับ ลงเนินแล้วนะครับ บรรยากาศดีๆครับ ตอนนี้เกรดเดอร์ได้กลับมาแล้วนะครับ รอบนี้ได้เป็นการเกลี่ย เริ่มดึงหินจากทางขวามือกลับไปแล้วนะครับ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือหิน ชั้นล่างๆค่อนข้างที่จะมีความชื้นนะครับ ก็ต้องไล่ความชื้นออกก่อนนะครับ มาแล้วครับเกรดเดอร์ ตอนนี้เริ่มทำการดึงหินจากกองซ้ายมือนะครับ เริ่มเกลี่ยกลับไปฝั่งขวามือแล้วนะครับเพื่อที่จะไล่ระดับให้หินเป็นชั้นๆให้มีความเท่ากันนะครับ สังเกตได้เลยครับ หิน ตรงนี้จะเริ่มมีหินเป็น ขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มหินเป็นเนินขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะดึงหินจากฝั่งนี้นะครับกลับมาฝั่งนี้ให้เป็นชั้นระดับเท่าๆกันนะครับ ถนนสายนี้จะ เป็นลาดยางมอตอยครับลาดยางเอสฟัตนะครับ แต่ก่อนจะลาดยางก็ต้อง มีขั้นตอนการลงหินคลุก การบดอัดให้แน่นนะครับก่อนนะครับ รอบนี้ได้ทำการเกลี่ย จากฝั่งเดิมนะครับ จากฝั่งซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้าเป็นแนวเป็นระดับเดียวกันนะครับ เริ่มได้ระดับแล้วนะครับ จะทำการเกลี่ยเป็นชั้นๆนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มที่จะดึงหินจากกองนี้นะครับ กลับไปฝั่งนี้แล้วนะครับเริ่มเกลี่ยให้ได้ระดับแล้วนะครับ มาแล้วครับ เกรดเดอร์ Caterpillar 140 H คันนี้เป็นของบริษัทโชคบัญชาการโยธานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังบริษัทโชคบัญชาการโยธาด้วยนะครับที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทำคลิปนะครับ วัตถุประสงค์ในการถ่ายคลิปก็เพื่อที่จะให้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรนะครับไม่ได้ทำให้บริษัทเสื่อมเสียแต่อย่างใดนะครับ มาต่อเลยครับมาดูการทำงานของเกรดเดอร์เลยครับ เริ่มเกลี่ยได้ระดับแล้วนะครับ ถนนสายนี้บดอัด ชั้นหินคลุกอยู่ที่ความหนา 20 เซนนะครับ ความกว้าง 5 เมตรนะครับ เริ่มเกลี่ยผิวแล้ว คนขับต้องเปิดประตูนะครับแอร์เสียนะครับ ก็จะร้อนๆนิดหน่อยนะครับ มาต่อกันเลยครับ รอบนี้ได้เปลี่ยนมุมครับจากมุมที่แล้วผมได้ถ่ายข้างบนเนินนะครับ รอบนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับ มาดูรถเกรดเดอร์เกลี่ยลงเนินกันเลยครับ รอบนี้เป็นการเกลี่ยจากกองซ้ายมือนะครับ กองฝั่งนี้ครับดึงมาฝั่งนี้ครับ ขึ้นเนินนะครับขึ้นเนิน ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการ mix แล้วนะครับ การ mix ก็คือการผสมคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ระหว่าง หินคลุกกับดินนะครับ ดินนี้จะเป็นดินพื้นล่างนะครับ เอียงลงเนินกันเลยครับมุมนี้ สวยไหมครับมุมนี้ คนขับต้องเปิดประตูนะครับ แดดร้อน แอร์ก็เสียครับ สวยจัดเลยครับ ดินขึ้นมาเป็นแผ่นนะครับที่ปลายใบมีดครับ